ยี่สิบคำตอบการบ้านของเด็กไทย ที่คุณครูต้องเงิบ สบายดีสบายดีครับกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะ กลับมาพบมาพ้อกับมาอยู่กับบ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วเนาะครับพี่น้อง เอาเนาะครับพี่น้องก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อเนาะ โดยการกดติดตามเนาะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ บ่าวเอิร์กสิพาไปเบิ่งเนาะคำตอบสุดฮาเนาะของเด็กนักเรียนไทยเนาะครับพี่น้องการบ้านเนาะ ที่คุณครูต้องอ่านแล้วถึงกับเงิบด้วยเนาะครับพี่น้องสุดฮาเนาะเอาเนาะครับพี่น้องเพื่อเป็นการทักษะเนาะเสียเวลาเราไปหับไปส้มไปฟังวิดีโอกันก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาสรุปนำหลังถ่ายวิดีโออีกเนาะครับพี่น้องว่าจะมีคำตอบหยังแน่เนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันได้ครับ Let's go.
เติมคำที่มีสระอีให้มีความหมาย
รูป
ดำ
ท้องฟ้ามีรูปหัวใจ รูปอะไรอีกนะ อ๋อ รูปโดเรมอนไง สวยทุกที
ปะลา การบ้านของเด็กไทยที่สุดแสนจะสร้างสรรค์จนทำให้ครูหลายๆคนเงือบมาแล้วฮะนะ ว่าแต่การตอบคำถามของเด็กไทยจะสุดสักแค่ไหน งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ ยี่สิบ คำตอบการบ้านสุดฮาสุดเกรียนจากเด็กไทยที่คุณครูต้องเงิบ ยี่สิบ และนี่ก็คือการแต่งประโยคของเด็กไทยสุดแสนจะสร้างสรรค์ แต่บางครั้งมันก็เหนื่อยหน่ายนะนะ เพราะว่าคำว่าเบื่อ คุณครูก็ปล่อยผ่านไม่ตรวจให้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่า เบื่อ ฉันเบื่อภาษาไทย แต่โครงสร้างประโยคมันก็ไม่ผิดนะนะ สรุปประโยคนี้ไม่ผิด แต่ผิดที่มันเป็นภาษาไทย แต่มันก็ไม่ผิดอยู่ดีนะ สิบเก้า และนี่ก็คือการเขียนประโยคเล็กๆน้อยๆ เด็ดผักปกติถูก เด็กเล็กก็ถูก ในขิงก็ถูก เม่นก็ไม่ผิด เย็บผ้า แม่ อีกคำนี้มันควรจะเป็นเย็บผ้านะครับ มันไม่ควรเป็น ผ้า เรียกได้ว่าผิดนิดเดียวความหมายคือบรรลัยเลยนะครับลูกพี่ มาในหมวดของวิชาวิทยาศาสตร์กันมั่ง โดยคำสั่งคือให้นักเรียนเขียนอธิบายสาเหตุของปรากฏการณ์ต่างๆต่อไปนี้
Okay.
สุริยุปราคาเกิดจาก พระเจ้าสร้าง คลื่นสึนามิเกิดจากพระเจ้าสร้าง เมฆเกิดจากพระเจ้าสร้าง เมฆฝนเกิดจากพระเจ้าสร้าง หิมะเกิดจากพระเจ้าสร้าง และแน่นอนสุดท้าย สาเหตุใดในช่วงฤดูหนาวมักจะเกิดไฟฟ้าสถิตมากกว่าฤดูอื่นๆ ก็เพราะว่าพระเจ้าสร้าง จบนะคุณครูทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าสร้าง สิบเจ็ด และนี่ก็คือการเขียนอิสระจะเขียนอะไรก็ได้ โดยให้นักเรียนเขียนประโยคข้อความที่สอดคล้องกับรูปภาพที่กำหนดให้ โดยในรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปครอบครัวที่รอทานอาหาร แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือคำตอบของเด็กไทยคือ แม่กินพ่อ มันก็เป็นประโยคอิสระดีนะครับ แต่มันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม จินตนาการสำคัญที่สุด แม่กินพ่อก็น่าจะถูกนะ สิบหก จงเขียนเป็นตัวหนังสือ หนังสือ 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 ไม่ผิดนี่คุณครู ในโจทย์เขาก็บอกให้เขียนเป็นตัวหนังสือ สิบห้า และนี่ก็ถ้าจะเป็นวิชาภาษาไทยโดยการแต่งกลอนให้มันสอดคล้องกัน ง่ายที่สุดก็คือกลอน
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana.
แม่ไอเดียล้ำเป็นโลกหน้าเลยนะครับพี่ ถามว่ากลอนนี้ผิดไหม มันก็คล้องจองกันดีนะ แต่ภาษานี้ก็มีแค่มินเนี่ยนเท่านั้นถึงจะเข้าใจฮะนะ
トカリのポタトリカニマロマニカノチカババババナナ。
สิบสี่ และนี่ก็คือเขียนคำตามรูป ผ้าม่านก็ไม่ผิด ของขวัญก็ถูก ลูกบอลก็ถูก แต่มันจะมาผิดตรงนี้สิ รูปหมอนแต่ดันเขียนเป็น สิบสาม เธออยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้น ในความฝันของเรานะนะ เราอยากเป็นแอร์ แม่อาชีพน่าจะเป็นอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือที่เราเรียกกันว่า แอร์โฮสเตส แต่หนูก็ได้เขียนมาว่าอยากจะเป็นแอร์ สิบสอง น้องเนยเป็นเด็กรักโลก หากน้องเนยต้องการรวย เพื่อที่จะมีทุนปลูกป่าไวๆ น้องเนยควรจะ ส่งฝารหัสอิชิตันลุ้นรวยทุกชั่วโมง แน่นอนแต่งมาเองอย่างนี้ก็คือ ผิด สิบเอ็ด การบ้านให้แต่งประโยค คำว่าใส คือ ใสวาสิบอทิมกัน แม่นาทีนี้เพลงต้องมาแล้วแหละ
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
สิบ เธอนั้นน้ำใจดี ขอบในไมตรี ขอบใจที่เป็นเพื่อนกัน เวลาที่ฉันเหงาหอย เพื่อนคอยช่วยให้สุขสันต์ แม่ น้องคงจะหมายถึงเหงาหงอยแล้วนะ แต่ก็ยังว่าเขียนผิดชีวิตเปลี่ยน เก้า เติมคำที่มีสระอีให้มีความหมาย
รูป
ดำ
ท้องฟ้ามีรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะ อ๋อ รูปโดเรมอนไง สวยทุกที
แม่คำแรกก็บันเทิงเลยนะครับลูกพี่ แปด คิดหาคำตอบได้โดยวิธีใด คิดใช้สมองสิ คุณครูเวลาคุณครูคิดไม่ใช้สมองเหรอ เวลาคิดหาคำตอบสมองนะ
Okay. Yeah.
เจ็ด ดูตัวอย่างการทำข้อนี้ก็น่าจะบันเทิงพอสมควร น้ำท่วมทุ่ม ข้าวสาลีเกิดเป็นโกโก้ครันช์ มันบันเทิงแล้วสิ ไปดูคำตอบของเด็กๆกัน น้ำท่วมทุ่ง ยุงไหลเขา น้ำมาป่ากินมด มดหมด ป่ากินอะไร เข็นคกทำไม ตำน้ำพริก เอลสลิกแต่งเพลง เข้าตามตรอกออกทางเข้า คบคนให้ดูหน้า มีฝ้าให้ใช้ครีม ข่มเขาโคโดเรมอน กินอยู่กับปาก สากอยู่กับครก ขิงก็ลา ย่าทำกับข้าว แม่แต่ละประโยคไม่มีอะไร make sense เลย หก การบ้าน ให้นักเรียนบอกวิธีประหยัดไฟฟ้าหนึ่งข้อ คำตอบคือ ปิดทีวีเมื่อคสช.ออก
ฉันยังมีความหวัง เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
ห้า รูปปิดและรูปเปิดต่างกันอย่างไร เพราะปิดก็คือปิด เปิดก็คือเปิด คุณครูงงอะไร สี่ เติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์ รองเท้าคู่นี้ยังดีอยู่ จูจูเบื่อขึ้นมา แหม่แอดก็เพิ่งรู้นะ ว่าจูจูเนี่ยมันเบื่อขึ้นมาได้ สาม ให้นักเรียนเติมคำคล้องจอง คำขวัญต่อไปนี้ให้สัมพันธ์กับคำ ออกกำลังกายวันละนิด แค่คิดก็ง่วงอ่ะ อ่านหนังสือวันละหน้า ยาบ้าวันละเม็ด รักพ่อรักแม่ รักแร้โรออน ปิดน้ำปิดไฟ ปิดทำไมบ้านรวย นั่นน่ะสิ ชีวิตสดใส ขาดเธอไปก็มืดมน มันเศร้าจริงๆเลยแหละ สอง ถ้ากั้นปัสสาวะจะมีผลต่ออวัยวะใด ง่ายๆ สั้นๆ คำตอบของเด็กไทยคือ หนึ่ง แอดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกันในการดิ่ง นอกจากจะดิ่งคือเขียนทุกสิ่งทุกอย่างมั่วไปหมด ก็มันทำไม่ได้จริงๆ วิชานี้มันยากมากๆ คำตอบคือ เดาทั้งหมด แน่นอนคะแนนก็น่าจะศูนย์ทั้งหมดเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นข้อสอบที่อาจารย์ตรวจ
เนาะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งเนาะที่ว่าสนุกเนาะครับพี่น้องสนุกสนานเนาะคลายเครียดเนาะเป็นคำตอบของเด็กไทยเนาะครับพี่น้องที่ว่าตอบคำถามการบ้านของครูอาจารย์เนาะครับพี่น้องที่ว่าครูอาจารย์คุณครูได้ไปอ่านเนาะแทบกับง่ายเนาะครับพี่น้องเมื่อได้ว่าคำตอบแบบนี้เนาะเอาเนาะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้บ่เอิกก็สิบ่มีหยังหลายเด้อก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube น้อยๆของบ่าวเอิกในเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย